ภาษีซื้อขอคืนไม่ได้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะ สามห้าหกหกแปดจุดสี่หก
อืม อืด
ต่อมาเบี้ยปรับเงินเพิ่มค่ะ สามเก้าเจ็ด จุดห้าแปด ต่อมาค่ะค่าใช้จ่ายต้องห้าม คำว่ารายจ่ายต้องห้ามประกอบด้วยอันไหนบ้างนะคะจะประกอบด้วยเราเปิดไปหน้า งบกระดาษทำการนะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ ก็คือพวกลงท้ายวงเล็บ x ทั้งหลายแหล่ บวกกันนะคะวงเล็บ x ทั้งหลายแหล่มันคือรายจ่ายต้องห้ามนั่นเองแต่ตั้งชื่อเฉพาะลงไปเลยเพื่อเป็นการแจกแจงให้มันละเอียดมากขึ้นตามหมวดหมู่บัญชีนะคะ ก็จะมีซื้อสินค้าวงเล็บ x
ซื้อ
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์จุดเก้าแปด
ตรงนี้เอามาเอามาบวกกลับเข้าไปเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้อีกนะคะมีวงเล็บ x อีกไหมมีนะคะค่าโฆษณาอีกสองร้อยค่ะวงเล็บ x มีค่าน้ำมันฝ่ายขายนะคะวงเล็บ x อีกแปดร้อยหกสิบ ค่าเครื่องเขียน วงเล็บ x อีก สองสอง สองหนึ่งจุดห้าศูนย์ มีวัสดุสิ้นเปลืองสำนักงานวงเล็บ x อีก หกสิบห้าจุดสี่สอง แล้วก็ไปหน้าสุดท้ายเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะด้านล่างสุดเลยอีก สอง หนึ่งเจ็ดแปดจุดหนึ่งแปด
อืมหาไม่เจอ
อาจารย์ขีดไปแล้วค่ะ
อ๋อ นี่นะ ก่อนบ๊วย
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็มาภาษีเงินได้นิติบุคคลไม่ขอคืนบรรทัดสุดท้ายอีก สี่หกเจ็ดจุดศูนย์ห้า พวกนี้ค่ะรวมกันมันคือ หนึ่งสาม หนึ่งแปดสามจุดหนึ่งสาม หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้านั่นเองคือหัวข้อค่าใช้จ่ายต้องห้ามค่ะ คือมีหลายรายการที่เป็นพวกวงเล็บ x เนาะ ด้วย
รวมกันแล้วคือกลุ่มนี้ ที่เมื่อกี้ขีดเส้นสีแดงนะครับรวมกันแล้วคือตัวเลขนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ